หลังจากที่องค์จักรพรรดิได้อนุมัติข้อตกลงถ่านหินแอนทราไซต์ ฟางจีฟานก็ได้ทำการคำนวณครั้งใหญ่อีกครั้ง เขาจะสามารถสร้างกำไรและคืนทุนได้ภายในเวลาไม่ถึง1 ปี เพราะการค้าทั้งหมดที่ผูกขาดทรัพยากรของประชาชนนั้นทำกำไรได้อย่างมหาศาล เช่นนั้นการค้าถ่านหินเจิ้งกัวจะได้กำไรอย่างงามอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ยิ่งกว่านั้นตอนนี้ธุรกิจได้เปลี่ยนมือจากองค์ชายเป็นจักรพรรดิแทนทำให้ร้านค้าถ่านหินยิ่งได้รับความนิยมและขายดีเป็นอย่างมากยิ่งขึ้น และส่วนองค์ชายนั้นกำลังยุ่งอยู่กับการทำงานโดยเปล่าประโยชน์ และในเวลานี้สองพี่น้องตระกูลจากโชหนิงและเจียงชานไม่รู้เลยว่าพื้นที่รกร้างที่พวกเขาขายกับฟางจีฟานนั้นมีค่ามากมายขนาดไหน ในวันหนึ่ง สวัสดีหลานรัก
หืม นี่มัน ไอ้สองพี่น้องเจ้าเล่ห์ที่ขายซีซานให้ข้าไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่เจอกันนานเลย นี่หลานผอมลงไปเยอะนะ แวะไปนั่งที่บ้านข้าดื่มน้ำเติมพลังหน่อยเป็นไง
ไอ้แฝดนรก ขอบคุณมากนะขอรับ แต่หลานน่ะชอบกินรังนกมากกว่า
ลังนก ลังนกมันไม่ดีหรอก ดื่มน้ำเปล่าสิดีต่อสุขภาพนะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังขายถ่านหินเมื่อไม่นานมานี้
ใช่แล้วขอรับ ก็แค่ธุรกิจเล็กๆ ไว้ทำมาหากินก็เท่านั้นเอง
ช่างโง่อะไรอย่างนี้ <laughs> ถ้าเจ้ามีเงินเหลืออีกทำไมไม่เอามาให้ข้าถลุงมากกว่านี้หน่อยซะละ เช่นนั้นข้าขอให้ธุรกิจของเจ้าโชคดีนะ
ไอ้เจ้าโง่เอ้ย
ไอ้เจ้าโง่เอ้ ย
<laughs> ไอ้เจ้าโง่กว่าสองตัว <laughs>
หืม
หืม คุณชายฟางจากตระกูลมณฑลหนานเหอใช่ไหม ข้าเติ้งถงจากสมาคมการค้าสี่ทะเล ข้าอยากคุยกับคุณชายฟางเกี่ยวกับธุรกิจของท่าน สมาคมการค้าสีทะเลงั้นเหรอ
สมาคมการค้าสีทะเลงั้นล่ะ สมาคมการค้าสีทะเล เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในการค้าที่ดีที่สุดในเมืองหลวง พวกเขาเชี่ยวชาญการซื้อขายขนสัตว์ผ้าไหม และไม่เพียงแต่เมืองหลวงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเมืองหลวงหนานจิง โชโจ และหางโจว สถานที่ที่มีชื่อเสียงหลายแห่งก็ล้วนแต่มีสาขาของพวกเขา และพวกเขาก็ยังดำเนินการกิจการธนาคารเอกชนอีกด้วย และสำหรับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าเติงถุง เขาเป็นผู้ดำเนินการในนามของสมาคมการค้า แต่ทุกคนรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังสมาคมที่สามารถทำธุรกิจให้ใหญ่โตได้ ไม่ใช่แค่นักธุรกิจธรรมดาธรรมดา บางคนคาดเดามานานแล้วว่าสมาคมการค้าสีทะเล อาจจะเกี่ยวข้องกับเหวยกัวกังแม่ทัพแห่งหนานจิ้ง และคฤหาสน์ของใต้เท้าติงในเมืองหลวง
สมาคมการค้าสีทะเลกำลังติดต่อฟางจีฟานเพื่อทำธุรกิจ นี่ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย ท่านต้องการพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนั้นเหรอ สมาคมต้องการซื้อที่ดินของท่านในซีซานนะขอรับ
นี่ข้าไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมคราวนี้สมาคมการค้าสีทะเลต้องการซื้อที่ดินรกร้างผืนนั้นจริงๆงั้นหรือ
เราได้สืบค้นแล้วว่าคุณชายฟางได้ถือครองเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของซีซานไว้ แต่ก็ไม่เป็นไร ทางสมาคมต้องการเพียงแค่ครึ่งนี้ และยินดีที่จะจ่ายเงิน1 ล้านตำลึงให้คุณชายฟาง ท่านสนใจไหม
เฮ้ย
เฮ้ย1 ล้านตำลึงเลยเหรอ
1 ล้านตำลึงเลยงั้นหรือ5 ล้านตำลึง ต่อมาเจ้าเติงถงก็บอกว่าเขายินดีที่จะซื้อที่ดินนั้นเพิ่มขึ้นในราคา5 ล้านตำลึง ท่านฮองเฮาท่านต้องช่วยพวกเราในครั้งนี้นะสมบัติพวกนั้นเป็นของเรา เขาหลอกพวกเราทั้งสองคนให้ขายที่ดินนั้นในราคาแค่80,000 ตำลึงเท่านั้นสถานที่นั้นเป็นผลมาจากการทำงานหนักของพวกเรานะพะยาค่ะ
เฮ้ยเห็นใจพวกเราด้วยเถอะนะฮองเฮาเจ้าฟางจี้ฟานนั่นมันรังแกพวกเรา มันใช้ทุกกลอุบายในหนังสือเพื่อปล้นที่ดินของพวกเราอะพะยะค่ะ
นี่ไม่ใช่แค่การดูถูกของตระกูลจางเท่านั้น แต่มันยังเป็นการดูถูกฮองเฮาอีกด้วยนะน้องสาวต้องทำอะไรสักอย่างสิ พวกเรารู้ว่าเขาไม่ให้ความเคารพกับพวกเรามากนักแต่นี่ก็หมายถึงว่าเขาไม่ให้ความเคารพกับท่านเช่นกัน <laughs> ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วน้องสาว
พอได้แล้ว
เอ๊ะ นะน้องพี่เหตุใดท่านจึงไม่ขอให้ฝ่าบาทออกคำสั่งล่ะ น้องพี่ตีพี่ด้วยเหตุผลอันใดหรือโอ้ยเจ็บ
ก็ท่านเป็นคนขายที่ดินนั้นตั้งแต่แรก เหตุใดตอนนั้นท่านถึงไม่เรียกร้องล่ะ แล้วท่านจะมาเรียกร้องตอนนี้เนี่ยนะ สถานที่แห่งนั้นถูกซื้อโดยโหเจ้าลูกข้าและก็จี้ฟาน เช่นนั้นแล้วท่านจะบอกว่าลูกชายของข้ายึดที่ดินนั้นมาด้วยกำลังแบบนั้นใช่ไหม ออกไปจากที่นี่ซะและอย่าทำตัวโง่เง่าอีกเป็นอันขาด
คือไม่นะที่ดินของข้า
วันหนึ่ง
จี้ฟานเอ้ยมาตรงนี้เร็วๆพ่ออยากให้เจ้าดูอะไรบางอย่างอะ พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย ศิษย์มาที่นี่ก็เพื่อมาเยี่ยมเยือนท่านอาจารย์ขอรับ
มาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมเยียนท่านอาจารย์ขอรับ
โอ้ พวกเจ้าไม่เจอกันนานเลยนะ วันนี้พวกเจ้าจะมาทำอะไรอะ หรือว่าอยากเรียนอะไรจากข้างั้นเหรอ คือ
คือว่า
พ่อของเจ้าคิดอะไรบางอย่างได้เร็วๆนี้ เมื่อวานซืนพ่อได้ไปตรวจสอบบัญชีและเห็นว่าเราได้ใช้เงินส่วนใหญ่ของเราไปเยอะ ดังนั้นจึงคิดว่าจะหาอะไรทำเพื่อหากำไรเพิ่ม เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเงินที่เจ้าได้จากการขายไม้มะเกลือมันเป็นของเจ้า และข้าก็คิดว่ามันเป็นความผิดของข้าเอง เมื่อก่อนข้าละเลยที่จะสอนเจ้าอย่างถูกต้อง เช่นนั้นแล้วเพื่อเห็นแก่เงินทองที่เหลืออยู่ของตระกูลฟางข้าจึงต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เจ้าลูกศิษย์ทั้ง3คนนี้ พวกเขาก็ได้รับการศึกษาและมีความคิดที่ดีนี่บอกเขาไปสิว่าการศึกษามันคืออะไร การศึกษามันก็คือการสร้างตัวอย่างและปฏิบัติตามถูกต้องไหมบัณฑิตโอหยาง
ใช่แล้วขอรับ สิ่งที่นายท่านใหญ่กล่าวนั้นถูกต้องเลยขอรับ
ดังนั้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในฐานะพ่อข้าจะสอนเจ้าถึงวิธีการดำเนินชีวิตอย่างมัธยัสถ์และอดออม นี่คงไม่ใช่ความคิดของพ่อข้าแน่ คงต้องเป็นความคิดของใครสักคนไอ้พวกลูกศิษย์ขยะสามหน่อนี่เป็นลูกศิษย์ของข้าแท้ๆพวกเขากล้าที่จะสั่งสอนพ่อข้าและคิดจะให้เขามาจัดการข้าอีกอย่างนั้นเหรอฮึ
<laughs> ท่านอาจารย์ข้าขอโทษ ลงโทษข้าเถอะข้าผิดไปแล้ว
การสอนโดยใช้กรณีตัวอย่างด้วยตัวเองเช่นเดียวกับการสอนด้วยวาจาที่จริงแล้วประเด็นหลักก็คือเราควรมีความอุตสาหะและประหยัดในที่ที่เราอาศัยอยู่ข้าจะอธิบายถึงวิธีการอยู่บ้านอย่างประหยัดดูดิซะเจ้าลูกชาย ก็ถ่านหินไงว้าฮ่าฮ่าฮ่าลูกชายของข้ารู้ดีจริงๆอันที่จริงนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาดูมันสิมันค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ ประเด็นก็คือราคาของมันถูกมากจริงๆน่าสนใจกว่าถ่านหินแบบเก่าเสียอีกอะฮ่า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  แล้วยังไงและนั่นก็คือสิ่งที่พ่อของเจ้าอยากจะสั่งสอนเราควรใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นและอย่าใช้จ่ายสิ่งที่เหมือนกับดินแดนรกร้างว่างเปล่าที่เจ้าซื้อครั้งล่าสุดมันทำให้ผู้คนเห็นเราเป็นตัวตลกได้นะเจ้าเข้าใจที่ข้าจะสื่อไหมที่ฟ้าลูกรักไม่อะข้าไม่เข้าใจเลยสักนิด ข้าสอนเจ้าไม่เข้าใจตรงไหนงั้นเหรอ ก็ถ่านหินเนี่ยมันเป็นของที่ขุดมาจากซีซาน มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับข้าอยู่แล้วอะแต่ท่านนี่สิ ถ้าใช้เงินซื้อมันมาทำไมอะนี่พ่อไม่รู้หรือไงอะเอ๊ะอะไรนะ ถ่านหินนี้ผลิตในซีซานอย่างนั้นเหรอฮะเดี๋ยวนะ และซีซานนั้นก็เป็นของตระกูลฟางนั่นก็หมายความว่าโอ้โห อาฮ่าเรารวยแล้วเรารวยแล้วไอ้ลูกชายเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าจี้ฟานเอ้ยมานี่มาให้พ่อหอมแก้มสักฟอดสิเจ้าลูกชายที่น่ารัก วะเอ้ยไม่เอาอะออกไปไกลๆเลยนะ
มานี่ มาเลย มาพี่ฟาง ตอนนี้ท่านกำลังถูกกล่าวโทษอยู่นะ ถูกกล่าวโทษ
ฮะ ถูกกล่าวโทษอย่างนั้นเหรอ
จักรวรรดิกล่าวโทษท่านในข้อหาที่ท่านว่าร้ายรัฐมนตรี และรวมไปถึงทำผิดกฎหมายทั้งหมดของท่าน โทษของท่านค่อนข้างเบา เพราะฉะนั้นจึงมีการต่อต้านค่อนข้างมากอะนะ
มันก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยพะยะค่ะไปกันเถอะฝ่าบาท เราจะไปเล่นหมากรุกหรือขี่ม้ากันดีล่ะการฟ้องร้องรัฐมนตรีคนไหนบ้างของราชวงศ์หมิงที่ไม่โดนศาลฟ้องและแม้แต่จักรพรรดิหงจื้อก็ยังถูกพวกเขาตำหนิเพราะไม่ยอมรับนางสนมและเนื่องจากชีวิตส่วนตัวของเขาที่ซื่อสัตย์เกินไปทำให้เขามีลูกชายไม่เพียงพอซึ่งไม่เป็นผลดีต่อประเทศ ตอนนี้เราได้รับผลประโยชน์จากการถูกกล่าวโทษแล้ว นี่แสดงว่าเราเปลี่ยนจากขยะแห่งเมืองหลวงไปเป็นคนระดับหัวกะทิแล้ว นี่ก็คือสัญญาณของการเติบโตก้าวหน้าอย่างไงล่ะ คุณชายฟาง ข้าคิดว่าข้ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้เจ้าหลิว ข้ารู้นะว่าแกกำลังจะทำอะไรอ่ะ เหตุผลสำหรับการกล่าวโทษนี้เป็นเพราะคุณชายฟางดูหมิ่นใต้เท้าเฉียนเย่ผู้ว่าการมณฑลกุยโจวเนื่องจากคนจำนวนมากในราชสำนักเป็นสหายที่ดีที่สุดกับใต้เท้าเฉียน เช่นนั้นแล้วพวกเขาจึงรู้สึกไม่พอใจกับความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขา อ๋อ เป็นเพราะเรื่องนั้นเองหรอกเหรอ
ข้าพร้อมแล้วพี่ฟาง คืนนี้มาหาข้า เราจะไปซุ่มโจมตีเส้นทางหน่วยตรวจสอบของจักรวรรดิ จากนั้นแล้วก็เราจะผ้าคลุมหัวแล้วทุบมันให้เลือดกระฉูดทะลุผ้าออกมาเลย
อุ้ยองค์ชายไอ้เจ้านี่แกแค่ต้องการความสนุกและไม่สนใจว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนเลยสินะ เอาตรงๆไอ้เจ้านี่มันก็เหมือนพวกนักเลงคีย์บอร์ดที่ได้รับการดูแลมาผิดๆแล้วไอ้เจ้าบ้านี่ก็อยากให้ข้าเอาชนะคนพวกนั้นพร้อมกับเขาด้วยนั่นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่อย่างแน่ๆ
นี่ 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 จิ้มจิ้มด่ามันเข้าไป
หยุดล้อเล่นเถอะองค์ชายตอนนี้เราเป็นคนมีเงินมีทองแล้วเช่นนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะปรับปรุงสถานะทางศีลธรรมของเรา
ข้า ไม่มีเงินเลยสักตำลึง เงินทั้งหมดของข้าถูกท่านพ่อเอาไปหมดแล้ว ท่านก็รู้นี่
แต่ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ด้วยวาจาก็ดีกว่าการใช้ความรุนแรงนะพะยะค่ะองค์ชายก็ทราบดีนี่สุภาพบุรุษที่ดีย่อมใช้วาจาเป็นอาวุธอ่ะ
การใช้ปากของท่านจะมีประโยชน์อย่างไรกัน การพ่นคำบางคำมันจะทำให้ศัตรูของท่านผมร่วงได้อย่างนั้นเหรอ ท่านจะต้องใช้กำปั้นของท่านเพื่อสิ่งนั้นเท่านั้น
โอ้โหสุดยอดมากเลยมันคิดได้ยังไงกันเนี่ยไอเด็กเวรนี่
กุยโจ
เฮ้ย โอ้โห
เตรียมพร้อม ยิง เฮ้ย
จะเจ็บเหลือเกินช่วยข้าด้วยข้ายังไม่อยากตาย นี่มันเลวไหลสิ้นดี
แม่ทัพเฉียนเย่
มีลูกสาวของหัวหน้าเผ่าแต่งงานกับหลงชางผู้พิพากษาท้องถิ่นของมณฑลกุ้ยโจวแต่ทั้งคู่กลับไม่ลงรอยกันเพราะความบาดหมางระหว่างสามีภรรยา มีลูกจึงนำทหารเผ่าของนางและเข้าทำลายเมืองผู่อันในกุ้ยโจว ข้าสามีของนางประกาศตั้งตนเป็นผู้ปกครองและก่อกบฏ นี่มันบ้าสิ้นดี ข้าไม่สามารถเข้าใจคนพวกนั้นได้จริงๆ เมื่อมาถึงจุดนี้ ก็เหลือเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น
<laughs> น่าสนใจหลิวเจี้ยน ท่านได้อ่านคำร้องนี้หรือยัง
พะยะค่ะฝ่าบาทผู้ว่าการเขตโฉหนิงและเจียนชางลงนามร่วมกันในคำร้องการฟ้องร้องในครั้งนี้และเป้าหมายก็คือฟางจี้ฟานอย่างแน่นอนพวกเขายังระบุข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอาชญากรรมของเขาไว้ด้วยพะยะค่ะ
แล้วท่านคิดอย่างไรหลิวเจี้ยน
ผู้ว่าการเขตโฉหนิงและเจียนชางนั้นค่อนข้างทำตัวไร้เหตุผลมาโดยตลอดพวกเขากล่าวหาฟางจี้ฟานเพราะพวกเขามีความบาดหมางส่วนตัวกับฟางจี้ฟาน ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่เผยแพร่คำร้องนี้ต่อสาธารณะพะยะค่ะ ในส่วนความสำเร็จทางการเมืองเฉียนเย่ในอาชีพการงานของเขานั้นมั่นคงเขามีภูมิหลังทางตระกูลที่ชัดเจนและมีชื่อเสียงที่ดีในความคิดของบัณฑิตแต่เขาถูกดูหมิ่นโดยฟางจี้ฟาน และฝ่าบาทพระองค์อาจใช้เรื่องนี้เพื่อเอาชนะฟางจี้ฟานโดยอ้างว่าเขาต้องถูกลงโทษทางวินัยเล็กน้อย
ก็อย่างที่ว่าไอ้เจ้าเด็กนั่นข้าต้องจัดการกับเขาให้ได้ในสักวัน เฉินเอ๋อคำนับองค์จักรพรรดิพะยะค่ะ ไม่ต้องสุภาพมากนักแล้วฟังจีฟานล่ะชะอุย
กระหม่อมฟางจี้ฟานคำนับองค์จักรพรรดิขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีแม้พระองค์จะยุ่งอยู่กับงานรัฐต่างๆมากมายทุกวันแต่พระองค์ก็ยังทรงไม่ลืมที่จะเรียกเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆคนนี้เมื่อผู้รับใช้อ่อนน้อมถ่อมตนคนนี้คิดเช่นนั้นความรู้สึกต่างๆก็พุ่งพล่านและความอบอุ่นที่หาเทียบไม่ได้ก็เกิดขึ้นในหัวใจของกระหม่อมเช่นกันพระกรุณาของพระองค์นั้นกว้างใหญ่อย่างมากและมากๆกระหม่อมไม่ได้รับพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิและหากเป็นไปได้กระหม่อมอยากแต่งกวีสรรเสริญแก่พระองค์ให้พระองค์ทรงเจริญยิ่งยืนนานองค์จักรพรรดิทรงผู้ปรีชาทรงผู้พรานุภาพขอพระองค์ทรงเป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนยิ่งยืนนานพะยะค่ะ
อืมเออ เออ
คำเยินยอแสนจะน่าอายนี่คืออะไรกัน
ที่ข้าเรียกเจ้ามาที่นี่เพราะมีรายงานไม่กี่ฉบับที่จะฟ้องร้องเจ้าและคำร้องนี้ออกโดยจางเฟินผู้ตรวจการของจักรวรรดิ
ฮ่าฮ่าฟ้องข้าอีกแล้วเหรอ
และนอกจากนี้ยังมีคำร้องของผู้ว่าการเขตโชนิงและเจียงชานซึ่งทั้งสองคนนี้ได้เขียนมากล่าวโทษเจ้าในข้อหาดูหมิ่นรัฐมนตรีและพฤติกรรมที่ไม่ชอบของเจ้าในวันปกติ
ไอ้เวรเอ้ยไอ้แฝดนรกนั่นเขียนกล่าวหาอะไรฟะหนาชิบหายเลยทำไมพวกเขาไม่ส่งไม้ฆ่ากันเล่า
เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวไหม
กระหม่อมดูหมิ่นรัฐมนตรีตอนไหนหรือพะยะค่ะ
แน่นอนเจ้าได้กระทำการดูหมิ่นผู้ช่วยตรวจการและผู้ว่าการมณฑลกุยโจวท่านเฉียนเย่
กระหม่อมก็เพียงแค่แสดงความคิดเห็นต่อเขาบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง เหตุใดจึงถือว่าสิ่งนี้เป็นการดูหมิ่นนี่ไม่ยุติธรรมเลยนะพะยะค่ะ
มาถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังคงให้การปฏิเสธอีกหรือทั้งวาจาหยาบคายและพฤติกรรมที่ชั่วร้ายตามปกติของเจ้ายังไม่พออีกเหรอตอนนี้ด้วยหนังสือฟ้องร้องมากมายที่ต่อต้านเจ้าข้าจะไม่ให้คำอธิบายแก่สาธารณชนได้อย่างไรคราวนี้ข้าจะต้องลงโทษเจ้าอย่างสาสม ใช้โอกาสนี้หลอกเจ้าฟางจีฟานให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปซะเลย
เออคือ
ฝ่าบาทฝ่าบาทเรื่องด่วนพะยะค่ะนั่นใครนะ
เออ
กระหม่อมมาจากสำนักเยียงชินของสำนักราชวังมีรายงานด่วนแจ้งเข้ามาให้ทราบต่อองค์จักรพรรดิซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งกระหม่อมต้องการเข้าเฝ้าโดยด่วนพะยะค่ะเข้ามาได้ กระหม่อมจากสำนักเยียงชินรายงานต่อฝ่าบาทผู้ว่าการมณฑลกุยโจได้ส่งรายงานฉุกเฉิน มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ ไม่รู้บุตรสาวของหัวหน้าชนเผ่าพื้นเมืองซานจี้จากมณฑลยูนานได้ก่อกบฏเพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับสามีของนางหลังจากที่ผู้ว่าทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็จัดการปราบปรามกบฏโดยทันทีแต่โชคไม่ดีที่พวกเขาพ่ายแพ้พะยะค่ะ อะไรนะพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ